เพื่อนต่างชาติ หลายครั้งที่ทุกคนจะเห็นว่าผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวบ้านเกิดอยู่บ่อยๆ และหลายครั้งที่พวกผมทำอะไรสนุกๆกัน แต่ละครั้งผมหวังว่าพวกเขาจะมีความทรงจำดีๆ ที่ได้มาเยี่ยมบ้านเกิดของผม
One, two, three.
แล้วถ้าเกิดผมบอกว่าพวกเขาเหล่านี้กำลังจะพาผมไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่บ้านเกิดของพวกเขาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะ ใช่แล้วครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเยี่ยมเพื่อนๆกว่า 30 คน และในแต่ละวันเพื่อนๆก็จะพาเที่ยวแบบ Local เกาหลีนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่น่าสนุกและน่าตื่นเต้นเอามากๆ ติดตามความสนุกนี้ได้เร็วๆนี้ครับ